กับผมนายอดิศร เพียงเกษ พรรคเพื่อไทย ผมก็ นั่ง ฟังอยู่ที่ห้อง พักอยู่ชั้นห้านะครับ ผมก็พยายาม ให้กำลังใจสภาแห่งนี้ เพื่อเป็นที่แก้ไขปัญหา ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกฝ่ายใดนะครับ ก็เห็นว่าถ้าปัญหามันเร่งด่วนจริงๆสมาชิกทุกคนก็ควรจะสนใจนำเรื่องนั้น มาถกแถลง หาข้อความเป็นจริงให้ได้ แต่ผมพยายามตั้งใจฟังแล้วตั้งใจอีก ก็ไม่ทราบว่า ท่านจินตนาการ หรือคิดว่ามันจะเป็นอย่างง้นมันมันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สิ่งที่ท่านได้พูด มันไปกระทบกับความสัมพันธ์กับประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเป็นเรื่องระหว่างประเทศ และผมก็มีความมั่นใจ ว่ากรณีผู้ที่ลี้ภัยที่อยู่อย่างนี้ ต้องมีกฎระเบียบแบบแผนในการที่จะกักขัง ได้กี่วันจะส่งตัวออกไปได้กี่วันมีคดีอะไรที่ลงศาล ยังไม่ชัดเจนครับ ญัตติ ตามข้อที่ผมเปิดดูไวๆนะครับมาตราข้อสี่สิบสี่ญัตติคือข้อเสนอใดๆ ที่มีความมุ่งหมายให้สภาลงมติหรือชี้ขาดว่าจะปฏิบัติหรือดำเนินการอย่างไรต่อไป นี่ผมฟังแล้วพยายามเอาใจช่วยนะครับก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นไม่อยากให้ละเมิดสิทธิเสรีภาพไม่ว่าคนไทยหรือคน คนอื่นที่มาอยู่ภายใต้กฎหมายไทย ก็อยากให้มีความมุ่งหมายว่าญัตติที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร มีบุคคลสิบแปดคนหรือหลายๆคนมันชื่ออะไรมีข้อหาอะไรเข้าเมืองไทยเมื่อไหร่ ออกไปเพราะอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อยู่สภามานานก็ยังไม่เคยเจอนะครับถ้าถ้าถ้ามันเป็นข้อเท็จจริงจริงๆเราก็จะได้ผสมลงแล้วก็เรียกร้องให้ทางรัฐบาล หรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติมารีบจัดการมาแถลงมาพูดหรือถ้าไม่ไม่ไม่สามารถที่จะวินิจฉัยวันนี้ได้วันพรุ่งนี้เรามีประชุมกันต่ออยู่ครับ วันพรุ่งนี้ยังมีประชุมกันต่ออยู่ผมว่ายกญัตติด่วนเนี่ย ไปหารือกันในการประชุมในวันศุกร์ที่จะถึงนี้จะดีไหมครับพวกผมเองทางวิปฝ่ายรัฐบาลหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็จะได้ไปศึกษารายละเอียดหากเป็นจริงแบบที่ท่านว่าเราก็ไม่ควรจะให้เกิดขึ้นในผืนแผ่นดินไทย เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของ สิทธิ ของมนุษย์ทั่วโลกนะครับที่มาอยู่ภายใต้กฎหมายไทย ต้องปฏิบัติตัวด้วยด้วยด้วยความที่เป็นมนุษย์ด้วยกัน จึงขออนุญาตที่จะปรึกษาท่านประธานครับให้พวกผมตั้งตัวก่อนดีไหมครับท่านท่านทางฝ่ายโน้นเอาวันพรุ่งนี้ยังมีอยู่ ในในช่วงนี้ยกญัตตินะที่ว่าเนี่ยข้ามไปวันพรุ่งนี้ซะก่อนเพื่อเพื่อไม่ให้ การพิจารณาโดยไม่มีเอกสารหรือพยานหลักฐานที่ชัดเจนมากกว่านี้ครับด้วยความเกรงใจอย่างยิ่งไม่ทราบว่าที่ผมลุกขึ้นมาเนี่ยมันจะตรงกับที่ท่านประธานหรือท่านเพื่อนสมาชิกทางฝ่ายโน้นอยากจะปรึกษาหรือเปล่าเพราะผมเองก็อยากทราบเหมือนกันถ้าเกิดเหตุการณ์ละเมิดอย่างนั้นจริงๆนะครับพวกผมก็ทนไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าการที่จะส่งให้ประเทศหนึ่งไปลงโทษอีกประเทศหนึ่งแต่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยมันสำคัญ ยิ่งกว่าทุกอย่างนะครับขอบคุณครับ